กินสีเขียวนี้เองแล้วโดนยกก็ใบให้หนึ่งทีไม่ต้องกด skill ไอ้เบกฟิกส่งตัวเหินไปหาระเบิด bomb ลงลูกไปเลยเขียวอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นสีเขียวแบบ เขียวแปลกๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้หยุดกูที ก็ได้หยุดกูทีใบให้อีกทีโอ้มันจะใช้ skill ไม่ได้ <laughs> ตอนเซตนี้นะครับ ย่ำแล้วก็รอ skill หนึ่ง นั่นแหละกูรอมึงโดดข้ามคืออยู่ แบบนั้น ไปไหนจ้าข้ามคือเหรอไปไหนจ้ากูไป กูไหวจนตายอ่ะ CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัยไม่มีการโกงเพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายสายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลยทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับเอาละครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับแล้ววันนี้เรามาอยู่กับมอทอส offlane ซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเซต item ที่เคยมีนักแข่งเล่นกันแล้วนะครับใน offlane มันจะเป็นแบบพวกลองกินุสฟอสการ์ดไม่ใช่ฟอสเคปนะครับประมาณนี้ แต่ก็ด้วยเรื่องของ offlane draft กันให้ดีนะครับไม่งั้นเพื่อนๆจะแพ้เลนแล้วก็เล่นลำบากมากในเกมนั้นนะครับในเกมวันนี้เราเจอกับพวกเรียวมาที่เอาเราไม่ค่อยตายในชุดเดียวมันก็ยังมี ประสิทธิภาพที่ดีนะครับ พอเราแค่โดนต่อเรื่องระยะน่าจะประมาณนั้นแต่ช่วงแรกอาจจะเจ็บหน่อยนะครับ ช่วงแรกแบบ ทำตัวกลมๆไว้ แล้วก็วันนี้นะครับส่วนในเรื่องของวันนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นแบบมอทอส cooldown 40% ครับเผื่อเพื่อนๆอาจจะลืมไปแล้ว ในการใบ้มันจะใบ้ได้2จังหวะและแว้นได้เรื่อยๆนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณ3หรือ4วินาทีเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับผมก็ลืมไปแล้ว <laughs> ซึ่งมันมีปรับมาแล้วนะครับให้ skill หนึ่งเนี่ยมันเล่นได้ดีขึ้น รองเท้าเกราะไปครับ จริงๆสายนี้ไม่ต้องออกเป็นลง ไม่ต้องออกเป็นเกราะไฟก็ได้นะครับ งัดเด โอ้โหมันได้ปะ เนี่ย damage เก็บ object มันแรงกว่านะครับ แต่ก็ต้องบอกจริงในการเคลียร์ creep โคตรลำบากเอ้า แม่งเอ้ย กูแดก creep สมัยกูแดก creep ว้ายโอ้โหได้วิ่งเร็วได้วิ่งแบบนี้ ปกติมาตอนมันก็วิ่งเร็วอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะวิ่งเร็วขึ้นไปเดี๋ยวผมจะอาจจะออกเป็นเกาะไฟ เล็กๆน้อยๆนะฮะเฮ้ย skin อะไรวะ ก็ตกใจอยู่เฮ้ยตัวละครใหม่เหรอวะอ๋อ skin ใหม่ นี่ skin สีเขียวนี่เองแล้วโดนยกก็ใบให้หนึ่งทีไม่ต้องกด skill ไอ้เบกฟิกส่งตัวเหินไปหาระเบิด bomb ลงลูกไปเลยครับจังหวะนี้ขี่ปนาวุธ ไอ้ยาใบเพื่อนครับใบ แต่ว่าโอ้โหตายแน่นอนครับมี execute เอ๊ะใครกระโดดมาครับเนี่ย นั่นแน่โอ้โห ลิงอยู่ในอากาศ อยู่ที่ว่าเราจะคว้ามันได้หรือไม่ ไม่ได้เงิน ไม่ได้เงินอยู่ในอากาศ ไอ้ใครครับเนี่ย Oh my god
skill ultimate ยังไม่พร้อม
skill ultimate ยังไม่พร้อมนะครับตอนนี้พร้อมแล้ว สวยกูได้ให้ทีเพื่อน โอ้โห damage ย่อยยับมาก ใบ นี่ครับลิง late game เลย late game เลยนาย damage เวงกูตอบเพื่อน ไม่นะ ไม่นะ วิ วิได้นะครับเนี่ย เชียร์เทพหลักๆนะครับก็ Spear of Longinus Frost Cape และอาจจะเป็นทรอยอีกชิ้นหนึ่งเพื่อให้ cooldown มันถึง 40% นะครับเพื่อนๆ หรือว่าใครอยากจะเล่นสายเป็น Aegis เลยก็ได้นะ cooldown 20% แล้วก็ไปเอาแบบความแพงให้มันถึงขึ้นนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วยระวังพุ่มไม้ด้วย
ตามนั้น ไอเทมนี้มันก็จะแบบดีด้วยนะครับให้ฝั่งตรงข้ามมัน slow ด้วยนะ Mortos มันก็วิ่งไวอยู่แล้วนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่ง ไปเล่นใน rank สูงๆลำบากนะครับลำบากมาก ถ้าเพื่อนๆอยู่ประมาณคอนต้นๆคอนกลางๆยังเล่นพอสนุกได้นะครับยังเล่น rank พอสนุกได้นะ
เลือดเหลือน้อยแล้ว
อ้าวมันยากจังวะ solo queue น่ะยากมาก
ป้อมเลนมังกรของเรา
แล้วเราก็งงนะครับว่าทำไมพี่เอา Flicker มาไม่เอา Execute มานะครับผมเอามาตามไฮยาเตะ <laughs> รู้ตัวว่าเกมนี้ผมแพ้ไฮยาเตะแน่นอน
โหดเกิน
ตัวอื่นไม่เท่าไหร่ครับรู้ตัวกูแพ้ไฮยาเตะแน่นอนผมก็ต้องเอา Flicker มันหนีมันนะครับ โอ้ ยากจังเลยอ่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
เนี่ยมีตัวเดียวแล้วในเกมนี้ที่แบบ True Damage เราไม่ค่อยชอบนะฮะ
Shut down. Enemy double kill.
เฮ้ย
ขอโทษด้วย
เฮ้ยหรือว่าตัวนี้ดีวะ ไฮยาเตะแม่งว้าในพุ่ม จึ๊ก ไปก่อนนะตอนนี้ skill หนึ่งเรายังไม่ พร้อมที่จะทำได้2จังหวะนะครับเพราะว่า cooldown เราไม่พอจริงๆมีแค่ rune ที่บวก 6% เข้ามานะครับ การปงกับป้อมอะไรก็ยาก
Destroyed a tower. Shut down.
ถ้ามันเคลียร์ creep ไวอ่ะน่าเล่นมากขึ้นนะเพื่อนผมพูดจริง มาที่ฟอร์สเคฟชิ้นแรกครับ เกาะไฟ late game ผมไม่ได้ใช้อยู่เลยนะเกาะไฟผมจะขายทิ้งนะครับเกาะไฟเล็ก กูละสักทีแล้วนะกูไม่ไหวแล้วนะ เอามาได้เพื่อนหมดแล้ว มีแค่ฮิวแต่กูแทงให้อายา ป้อมตีกาเฮ้ยได้ป้อมแล้วนะครับ อย่างนี้เราก็กดดันให้เขา ไม่ได้เล่นหน้าป้อมแล้วเย้มีโอกาสคิวขึ้นนะฮะ ช่วงแรกก็เล่นได้ประมาณนี้ รอเพื่อนมาแก๊งหรือถ้าเพื่อนไม่มาแก๊งก็ป้อมแตกนะครับตามสูตร ไม่เสียอย่างเดียวเคลียร์ช้ามากนี่ครับลองกินนุชครับจริงๆขึ้นชิ้นแรกเลยก็ได้นะแต่ค่อนข้างที่จะบางโดเฮิร์นไปห้าไปในซึ่งว่านี้ก็โดนพัดลมเบอร์5ไปครับ พัดลมเบอร์5มันประหยัดนะจ๊ะ ใบให้หนึ่งทีโอ้และเรียบร้อยครับดีทั้งยกทั้งใบและลูก GM ผมจัดให้ครับ cooldown 16% เห็นไหมผมห้อยไอรูนาโพเวสมันก็ได้ประมาณ 6% ฟอร์สเคฟก็ได้ 10% นะครับมันก็รวมเป็น 16
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ดูเหมือนว่าเพื่อนจะไปพลาดนะครับ สาวแว่นมานี่มา สาวแว่นมาช่วยแล้วครับผมไม่ให้หนึ่งทีไม่มี skill ตามแต่ว่าโรตฟิกเกอร์เข้าไปเอาในพันโดมเบอร์5ครับ กลัวอะไรอัดดิเอ้
Super creep
โค้ชกูสั่งแล้วนะ โค้ช carry กูสั่งแล้วนะ ยัดเลย อะ อ๋อ เพื่อนเราตายครับโดน skill อิลูเมีย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ายามให้หนึ่งที skill หนึ่งตามโอ้เราน่าจะเก็บ skill หนึ่งไว้นะเนี่ย เฮ้ย ไอ้เชี่ยลิงหลอกเจ้า แม่ง wind walk ไปยังย่างไก่ โอ้ยเอาไปเลยครับพี่ไม่เอาก็ได้เฮ้ย skin นี้
ช่วยด้วยโจมตี
ไม่รู้ว่าส่วนตัวผมไม่ชอบสีเขียวผมก็เลย <laughs> ไอ skin เวลพาสใหม่อ่ะปกติไม่ค่อยชอบสีเขียวอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นสีเขียวแบบ เขียวแปลกๆ เฮ้ย เฮ้ยโอ้หยุดกูที ใครก็ได้หยุดกูที ใบให้อีกทีโอ้มันใช้ skill ไม่ได้ <laughs> กูใช้ skill ไม่ได้เลย อันนี้ combo เพื่อนมาช่วยนะครับ ลิงเมื่อไรแบบ ใช้ได้ข้ามคืนทีเดียวอะที่เหลือก็แบบยืนเอ่อเลย แล้วกูกดไม่ได้เลย ลองคิดดูสภาพลิงเมื่อกี้นะครับ กดหน้าจอย้ำๆอะเหมือนที่ผมโดนบ่อยๆกด skill ย้ำๆอะเชื่อมันกดไม่ติด <laughs> กูไปโคตรนาน ชิ้นต่อไปนี่ครับจะเป็นทอยปกติแล้วเราจะออกเป็น Rock Shield เพื่อกันตัวเองให้มันถึกขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราจะเป็นสายล่าแทนนะครับ เราจะไม่ใช่สายแทงที่โดนกระทำอีกต่อไป ปากครับปากครับ รีบหาทอยคราวนี้ เราจะ4 คูณ 100นะครับ แว้นน่ะ บอกเลยกลางค่ำกลางคืนนี่ แว้นแน่นอนนะ รื่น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  ตอนนี้เรายังเป็น wave 125อยู่ เดี๋ยวใบอ่ะกูใบอ่ะก็กูใบอ่ะ เฮ้ยแล้วบัตเตอร์ไฟเจอตัว บัตเตอร์ไฟออนไลน์ครับใบให้หนึ่งที เฮ้ยเอาตัวบ้านดีกว่าเพื่อน ฟิกจัดเลยดินี่ ข้ามไปทีข้ามทีกูหลบ skill ไม่เอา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  ดีนะกูเทค ชิบหายแล้วว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเอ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 ้ยกูดูหน้าจออยู่นะกูดูหน้าจอวิ่งไวนะ ไวอยู่นะวิ่งไวนะ สวยเพื่อนจบจบ โอ้โหมันไม่ให้กูจบคลิปเท่านี้ ใช่ละใช่ละ จริงพี่แฮร์รี่แหลมจัดอ่ะ แฮร์รี่แหลมจริงอ่ะ เฮ้ยเลือดเด้งแรงอยู่เนี่ยหรือว่าตัวระบางวะ <laughs> ปกติแล้วพวก สายแทงเนี่ยมันชอบออกไออาร์กันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ออกนะครับ เก็บ skill หนึ่งไว้แล้วโดดอีกทีแล้วก็ ใบ ulti ใช้ไม่ได้ผล นี่ได้ว่า ulti ใช้ไม่เต็มสูบดีกว่านะครับเดี๋ยวมามันโดนผมใบ ดู skill หนึ่งผมตอนนี้นะนี่ครับทอยมาเพิ่งได้มาสดๆ3 วินาที แล้วก็กดย้ำอีกทีคือเราจะวิ่งได้ทั้ง map เลยนะครับ อารมณ์แบบซูเปอร์แมนสายเทงอะ มีทั้งใบ มี stun นะครับ ดู นี่แหละความมันของมอตอสเซตนี้นะครับ ย้ำแล้วก็รอ skill หนึ่ง นั่นแหละกูรอมึงโดดข้ามคืออยู่ แบบนั้น ไปไหนจ้าข้ามคือเหรอไปไหนจ้ากูก็ไป กูไหวจนตายอ่ะกูไหวจนตาย เห็นหรือยังครับว่าสายนี้มันมีดีอย่างไร แต่ถ้าฆ่าพวก assassin น่ะมันจะง่ายหน่อย แต่ถ้าไปตามพวกลิกเตอร์มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็จะฆ่ามันไม่ตาย
Been defeated. Enemy bloodbath.
นี่ทั้งวันน่ะดูดิ นี่ผมตามเราทั้งวันน่ะ
Double kill.
กงฟิกเกอร์อีก
Shut down.
ถือว่าเป็นกำไรนะครับ ถือว่าเป็นกำไรอยู่ ทีมเราก็เสียไป3คน แต่ว่าเมื่อกี้เป็น4-3นะ เพราะลิงมันตายไปก่อนนะ4-3อะ ไฟมันตึงกว่า
ประชาชนคือรากฐานของประเทศชาติ
ที่เหลือนะครับ ผมอาจจะออกเป็นร็อกชิล
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
แล้วก็
ในนามแห่งแสงศักดิ์สิทธิ์
จริงๆจะเป็นไกอาร์สแตนดาร์ดก็ได้นะ แต่ผมขึ้นเกาะไฟเต็ม เอาไว้เผา อันนี้เอาไว้ลองนะครับ
ระวังพุ่มไม้ด้วย เรียก Dark Slayer ออกมา
ไอเทมที่ขึ้นให้กับออกเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะว่าผมชอบเล่นไปเรื่อยอยู่แล้วนะครับ RoV แต่ว่าถ้าเซตจริงๆก็อาจจะไม่ได้ออกเกาะไฟ
โจมตี
เจอกูตายรถทั้งวันน่ะดูดิ
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
ไม่เห็นนะจ๊ะ ลิเตอร์จะโดนลุมนะครับเนี่ย เพื่อน กูปิด โอ้แม่ง โอ้ยดูดิโอ้ยโอ้ยกูตายกี่โมงออกดีนะ เหมือนไม่โดนอะไรเลยอะเลือดแทบไม่ลดเลยครับ แต่ skill หนึ่งเราต้องกดไว้ประมาณหนึ่งนะเราถึงจะได้ combo ที่ดีนะครับ ปาบปึ๊บใบ <laughs> ปึ๊บใบ อย่าง โห8 วิเลยว่ะ จริงการติ Mortos ถ้ามันเร็วกว่านี้น่าจะมันกว่านี้นะเพื่อนๆ กดไว้รอเลยลิงเข้ามา รอเลย ปึ๊บไปปึ๊บโดดโอ้โหยังไม่ทันใบอีกทีก็ล่วงแล้วครับไม่ทันได้ใช้ skill เห็นความเกรียนที่ผมไล่ลิงหรือยังฮะ และนี่คือ Mortos ที่เขาเคยใช้ แข่งกันในยุคนั้น
คือที่ที่ผู้แข็งแกร่งจะได้เถิด
Mortos 40% ครับสำหรับวันนี้ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมแล้วมีเซตเกรียนๆฮาๆเล่นสนุกสนุกสนุกให้เพื่อนๆได้ไปทดลองเล่นกันนะครับอันนี้ก็เล่นได้จริงๆนะแต่ว่าต้องดับตัวนิดนึงอย่าให้มันแพ้ตัวของ offlane มากเกินไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า